สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วนิวทอยจะมารีวิว นี่ค่ะเป็นของเล่นใหม่ของเด็กจิ๋วค่ะใหม่ล่าสุดเลยนะคะนี่
มันคืออะไรคะ
มันคือนี่ค่ะของเล่นทำไอติมค่ะ นี่ค่ะเหมือนกับมีคู่มือมาให้หนาปักเลย
เอ่อคือว่าของคุณแม่ก็มีนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮะ
ของคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นผงทำไอติมค่ะ
เขาบอกว่า แบบนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีไม้มาให้เก้าอันค่ะ อันนี้มาให้หนึ่งอันค่ะ
อ่าช่วยช่วย มีไม้มา มันไม่ใช่นิวทอยค่ะ อันนี้เป็นรายการเด็กจิ๋ว
อ่ะ
Little Chef ค่ะ
เออไม่ใช่ไอติม
ไอติมค่ะนี่แม่มีผงทำไอติม แล้วน้องพิมพ์มีแม่พิมพ์ทำไอติมนี่เครื่อง
เครื่องเครื่องยิ่งใหญ่กว่า
นี่เป็นไอติมป๊อปปุ๊บออกมาก็จะมีไอติมกลมๆอยู่นี่อ่ะเอารูปให้ดูนะคะนี่ทำทำเสร็จแล้วจะมีไอติมกลมๆอยู่บนนี้ค่ะ
มันเครื่องอะไรแคมึง เป็นสีสีอย่างนี้เนี่ยครับ
คือแล้วแต่เราว่าเราจะทำไอติมสีอะไรค่ะ
มีสีอันนี้
เอา
เฮ้ยแต่สีของเขาสวยอะค่ะของ
เออนึก
จะ
เรา
ว่าใส่ไอเตียมเป็นสีเดียวออกมาเป็นเจ็ดสีเลย
ตลกแล้วค่ะ นี่เป็นแม่พิมพ์เฉยๆค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราจะเอาผงเนี่ยมันเป็นผงทำไอติมแม่ดูใน
ค่ะ ผง ช็อกโกแลต
คลิปมันทำง่ายๆมีแม่ซื้อมาสามรสเลยค่ะ
เด็กจิ๋วขอจองรสนี้นะคะช็อกโกแลต
มีรสช็อกโกแลต
อ่ะขอ
รสวานิลาสตรอเบอรี่
ขอจองสองรสเลยค่ะอ่ะแบ่งกันคนละครึ่ง
เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำเป็นไอติมเหมือนไอติมกุริโกะที่น้องพิมชอบคือที่จะผสมแยมอ่ะ
อ๋อ
เป็นเนื้อไอติมแบบนี้แล้วผสมแยมอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปตามหาใช่ไหมแล้วเราก็เอาหยอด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 นี่แล้วก็กินอ๋อลองดู
อืม ค่ะ ตามหาอะไร อร่อย
ไม่เคยทำนะคะ
ไอ้ผงเนี่ยยี่ห้ออายิโนะโมโตะแคมุนเห็นไหม
จุเกะไหม
<laughs> ใช่แม่เพิ่งเห็นเหมือนกัน
อืม มันคือผงชูรสเหรอกัน
ไม่ใช่ค่ะ เป็นไอติม ผมทำไอติม อันนี้รสนมรสนม อ่ะเขาบอกว่าหนึ่งกล่องทำได้สามลูก อ่ะลองดูเลยค่ะ สนุกกับการทำไอติมด้วยนมที่คุณเลือกได้เอง อะไรอะคะ
อ๋อมีฉลากภาษาไทยด้วยเหรอครับ
อ่ะมีค่ะ ซื้อจากซุปเปอร์ไทยเนี่ยแหละค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องอ่านกันค่ะทำยังไงค่ะ หนึ่งซองผสมกับนมรสจืดแช่เย็น สองร้อยมิลลิลิตร ใช้ตะกร้อมือตีให้เนียน เสร็จแล้วเอาไปเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ จะเป็นไอติมทันที แล้วมันมันง่ายขนาดนั้น
โอ้จริงเหรอ
ไม่ต้องใช้เครื่องทำไอติมด้วยเหรอคะ
เหลือเชื่ออย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินเด็กจิ๋วอย่าเพิ่งกินเนี่ย
อ่ะเขาเทออกมาแล้วค่ะ แม่เขาเขาแค่เอามือจับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินไม่ได้ค่ะ อ่ะ
ว้าวมันต้องมีกะละมังแบบ
อืม อ่า เทลงไปอย่าให้หกนะคะ เปิดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราต้องหยอด อ่ะ อย่าให้หกนะคะ
ค่ะกะละมังใหญ่มากเลยค่ะเด็กจิ๋วว่าเด็กจิ๋ว
ใช่แม่เลือกกะละมัง โอ้โหปลาคะ คือผง
อืม
ไม่ใช่ผง ผงมันเนี่ยลอยเข้ากล้องแบบปลาด้วยนะคะ นี่นะคะ เทออกมาแล้วของน้องพิมพ์
ค่ะ ของหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
เหมือนผงโกโก้ของแม่ก็เหมือนผงนมนมผงเด็กอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ ระวังร่วงลูกอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเติมนม
นี
อย่าเพิ่ง่ค่ะ ใส่นมก่อน
อ่า
นมสด เอ่อ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตรค่ะก็จะประมาณนี้ของถ้วยตวง
นั่นจิ๋วขอ งั้นแคมูลทำของดิแคมูลนะคะเด็กจิ๋วจะทำของเด็กจิ๋วค่ะ
ได้แต่สำคัญเนี่ยอย่าตีให้มันออกมานะคะ
โอเคค่ะ
ตีให้มันอยู่ใน
เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่างั้นแม่ทำของแม่แล้วนะ
อืมนมกับนมค่ะนมกับนม
นมกับนมอ่ะของพิมพ์
อันนี้
รสซุปเปอร์นมเลยของแม่
นมกับช็อก ซุปเปอร์นมชอบนม
อ่ะอ่ะแล้วนี่ให้แม่ถือให้เหรอคะอ่าไหนบอกทำเองไง <laughs> แม่ถือให้ทำไม
ก็อันนี้มันใหญ่
ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคค่ะ
เป๊ะไหมคะ
อ่ะเป๊ะค่ะเป๊ะค่ะ
ช็อกกับนม
อืมโอเคต
ช็อกกับนมี ตีเลยมันตีไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ตีเบาๆค่ะลูกเดี๋ยวมันกระเด็นนี่นี่ดูแม่ดูแม่ค่ะ อืม นี่ไงวนเป็นวนๆนี่ไง ตีจนเนียนนะคะแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็หยอดได้เลยค่ะ
จิ๋วเนียนพอยังนะคะ
ยังไม่พอค่ะข้างๆยังเป็นผงอยู่เลยค่ะ นี่นะคะ
ช้อนเดียว
เรา ตีจนเนียนเลยเห็นไหมคะน้องพริม
เห็นไหมคะ
อ่าทีนี้เนี่ยอันนี้น้องพริมเขาอยากเขาชอบกินไอติมกุริโกะแบบที่มันเป็นแยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเด็กจิ๋วชอบรสช็อกโกแลตมากกว่า
อ่าคุณแม่ก็เลย อ้าวทีนี้เราก็เอาเนี่ยยังมีอยู่เราก็เอามาทำใส่แยมอันนี้เลยใช้แยมเหมือนเดิม
ค่ะ
Forest เหมือนเดิม
เด็กจิ๋วขอเอานี้ช่วยตักขึ้นมา
อ่า เดี๋ยวเอาอันนี้มาผสมนิดนึงนะคะ อ่า ให้มันคนๆบี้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 นิดนึงค่ะ อ่านี่ค่ะอ่ะหยอดให้ตรงร่องนะคะอย่าให้ล้นออกมาข้างๆนะคะเดี๋ยวไม่สวย นี่ใช้มือไหนเอามือมือถูกแล้วอ่ะของคุณแม่นะคะก็คือเอาแยมเนี่ยเดี๋ยวไปผสมลงไป คนเบาๆพอค่ะให้มันแบบว่าเหมือนไอติมกุริโกะที่มันจะมันมีแยมอยู่เป็นส่วนๆไป
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
อ่าเหมือนไหมเหมือนไหม
เออ
ใช่ไหมคะป๊าป๊าพอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ เออ
อ่าหยอดค่ะเดี๋ยวพิมพ์ต้องมากินอันของคุณแม่แน่เลย
เด็กจิ๋วหยอดแบบอันตรายมากครับ
ทำไมคะ
เหมือนมันจะหล่นได้ทุกเมื่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พอจะเล็กนะ
หลดหลดว่า <laughs> แค่นี้พอนะลูกอย่าล้นมากไม่งั้นเนี่ยมันไอติมพอมันแข็งมันจะพองตัวขึ้นอีกนิดนึงไม่งั้นมันดันออกมาหมดนะคะ อ่าปิดฝานะคะอุ๊ยเนี่ยถ้าเราใส่เยอะอย่างอันนี้คุณแม่ใส่เยอะเกินไป มันทะลักปุ๊กออกมาเลยค่ะเห็นไหม
ก็ไม่เป็นไรนี่ครับมือ
อืมมันอาจจะไม่สวยไงเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่แค่เส้นล่างขอบล่างเนี่ย
อุ้ยของเด็กจิ๋วกระเด็นเลย
พอดีหูน้องพิมพ์ใส่เยอะมากทะลักแบบ
เพราะว่าเหมือนขนมครกอ่ะเขาก็ราดให้มันเยิ้มๆเหมือนเนี้ย
อ๋อแล้วไอ้ตรงขอบขอบมันจะอร่อยใช่ไหมคะ
เออมันจะกรอบอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ อ่ะแช่ห้าชั่วโมง
เฮ้ยดูแขนเจียวๆดิเละเลย
ว้ายห้าชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันไปล้างก่อนลูกอ่ะนี่ได้กินแล้วค่ะ น้องพิมพ์ตกลงเราแช่เย็นไว้นานเท่าไหร่คะ
หลายวันค่ะ
จริงๆอ่ะเขาบอกห้าชั่วโมงใช่ไหมเราแช่ปลาเข้าไป
ห้าวันค่ะ
ฮะเด็กจิ๋วดึง
อุ้ย
โอ้
ขึ้นมา
ไม่ได้ไม่ได้อย่ามันต้องใช้ปิ้นเอาลูก เออมันต้องใช้ปิ้นเอาลูกไม่ใช่ดึงอย่างนี้มาคุณแม่จัดการลูก
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไม่สำเร็จนะป๊า
ทำไมอ่ะ
มันเป็นแบบนี้ค่ะ ดูดิทำไมอ่ะ
ไม่ติดไม้เหรอครับ
มันไม่ติดไม้อันนี้ชิมซิอร่อยไหมคะ
อื
อุ้ยแม่พิมพ์ดึงแล้วมัน
ม อร่อย
พิมพ์ดึงแล้วมันหลุดหรือว่าเราทำส่วนผสมผิดคะ
อร่อยเหรอ
อืมอร่อยอ่ะไม่อร่อยเลยไปเอาช้อนมาเร็วตักให้ป้ากิน อ้าวลูกขาวได้ลูกขาวได้อ๋อสวยงาม สวยงามจะได้ โอ
เออทำไมอ่ะ
้
เละช็อกโกแลตมันเนื้อมัน
เดี๋ยวนะต้องเอาถ้วยเล็กๆมาน้องพิมพ์ค่ะนี่ค่ะ
มี texture เยอะ
นี่ปลารสช็อกโกแลตอร่อยมากขอให้ชิม
อืมอร่อยอ่ะ
สีขาวเป็นยังไงบ้างหนูอยากจะชิมอุ้ยสีขาวบางอันก็ไม่หรือแม่ปิ้นไม่ดี ทำไมบางอันก็ไม่ไม่ออกอ่ะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อช็อกโกแลต
อืม อร่อยมากตรงมีแยมเนี่ยค่ะโกริโกะที่หนูชอบเลย ขอให้ชิมขอให้ชิม เป็นไงแยมอร่อยไหมคะ
อืม
แยมอร่อยค่ะแต่ตัวไอติมเนี่ยน้อง
โหน่าเอายำใส่ช็อกโกแลตนะ
อ๋อตัวไอติมอันเนี้ยมันเป็นรสนมพิมพ์เขาไม่ชอบแต่รสช็อกโกแลตเราดันไม่ได้ใส่แยมน่าเสียดาย
ไม่ดีค่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้ช็อกโกแลตเหมือนจะสำเร็จมันจะสำเร็จค่ะ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ
ดึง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 เออเกือบเกือบแหว่งไปนิดนึงแต่ก็ยังเป็นแท่งอยู่ได้นะคะ
เฮ้ยเหม็นกลมเลยแคมูล
อ๋อมันแหว่งมันแหว่งเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พยายามก่อนได้ไหมลูก อ่าแต่ว่าหัวมันบุบๆเนี่ย
อืม เหมือนมันบุบทุกอันเลยอะค่ะ
เอออย่าเพิ่งเอาไปกินค่ะอย่าเพิ่งเอาไปกินค่ะหนูกินเฉพาะอันที่พังไปก่อนนะคะ
เอาวางจานก่อนวางจานก่อน
โอเคค่ะ
อันไหนสวยๆเนี่ยอุ้ยหยดหยดหยดอันนี้อ่ะอันนี้เหมือนจะดีค่ะป๊าป๊า
พูดโย
นี่น้องพิมพ์อันนี้คุณแม่หยอด สีขาวนี่คุณแม่หยอดทั้งหมด แน่ใช่ไหม อ้าว
หนูว่าเป็นที่
หัวยุ่ง
มีแค่ลูกเดียวที่แกมันแกะกัน
มีแค่ลูกเดียวอ่ะที่สวยอ่ะความหวังที่ลูกสุดท้ายนี่นะคะ ว้ายเละหนักเลย น้องพิมพ์เละหนัก
อืม
อืมเราไม่มีชิ้นไหนดี
เลย
หรือ
เลย
มีมีดิ
ต้องทำไอติมหวานเย็นนะครับมุน
นั่นน่ะสิอันนี้คือลองเอาไอติมนมมาทำไงวัน
ไอติมหวานเย็นน่าจะได้
วันหลังเราลองเอาไอติมหวานเย็นดีกว่าหรือว่าไอติมเนื้อเนี้ยมันอาจจะติดซิลิโคนใช่ไหมคะ
เออใช่
เราเอาไอติมหวานเย็นเอารสพวกผลไม้ดีไหมคะลูก
นี่คือว่ามันแดงเลยค่ะ
น้ำแดงเหรอคะอ๋อน้ำแดงน่าจะดีนี่อ่ะอันนี้สวยสุดถ้าป๊าป๊าจะถ่ายรูปก็เอาอันนี้ไป
อืม ง่ายๆนะ
อันอื่นไม่ได้เลยอ่ะอันนี้พอได้พอไหว
แต่รสชาติไอติมช็อกโกแลตอร่อยนะ
ใช่ช็อกโกแลตอร่อยมากเลย
รสชาติอร่อยมาก
อ่ะน้องพิมพ์คะแม่ว่าเดี๋ยวน้องพิมพ์แคะในหลุมเนี่ยกินเลยค่ะง่ายๆค่ะ
รับทราบค่ะ
รับทราบใช่ไหมคะสามารถเลยใช่ไหมคะ